อยากได้มึงเอาเท่าไหร่วะเอ้ยกูซื้อล้านหนึ่งมึงเอาไปล้านหนึ่งแล้วกันกูขายให้
เออ
พี่โอ๊คได้กำไร
ครับ
100,000ไม่ต้องมาขายคืนไอ้อ้วนแต่ถ้าเกิดสมมุติความเสี่ยงเฮ้ยปีหนึ่งแม่งกูขายใครไม่ได้อ่ะอ้วนซื้อคืนล้านหนึ่ง
ครับ ขายคืนอืม
เท่านั้นเองแต่พี่อย่าลืม1 ปีพี่มีทางพี่ไม่มีทางที่พี่จะไม่เป็นพระองค์นี้หรอกเพราะพี่ส่องทุกวัน
ทุกวัน
กูเป็นแล้วคราวนี้มาดิ700,000 800,000กูเจอกูก็ซื้อ อย่างน้อยเนี่ยข้อเนี่ยมันเป็นบทพิสูจน์อะไรเลยพี่โอ๊คถ้าเกิดคุณขายพระแท้เนี่ย
ครับ เออ
ยังไงก็มีวันจบเพราะว่าอะไรวันหน้าจะไปอยู่ที่ใครก็แล้วแต่ถ้าพระแท้ก็คือแท้
เออ อืม ครับ
บางทีไปวนอยู่ที่คนนู้นคนนี้ออกหลุดออกไปจากนอกวงโคจรวงการพระกลับมาพระก็ยังแท้อยู่
ก็ยังขายได้
ยังซื้อขายกันได้อยู่มีราคาใช่
แล้วเราไม่เสียเราไม่เสียด้วย
ไม่เคยเสีย
นะเพราะว่าอันนี้ผมถามว่าอะไรผมถามอาจารย์ลักษณ์
ครับ
อาจารย์ว่าแม่ง พระที่วนมาหาผมเยอะผมออกไป 400,000ผมซื้อกลับมา 15 ล้าน
ผมชอบเลย นั่นแหละ feel เดียวกัน feel เดียวกัน
<laughs> เขาบอกตอนกูขาย400,000แต่พอกูจะซื้อกลับโดนไป15ล้านก็มีมันราคามันจะขึ้นเรื่อยๆปียิ่งผ่านไปอะไรเงี้ย
ใช่ ครับ ใช่ ราคามันถูกต้องที่ เป็นมันคือเรื่องจริงนะครับ
ครับ
วงการพระในสมัยนี้นะครับผมมองว่าหลายคนเนี่ยอยากจะเข้ามาเยอะน้องๆรุ่นใหม่ๆอยากจะเข้ามาเยอะเลยเพราะว่ามันเป็นอาชีพผมจะบอกเสมอว่าพี่อาชีพผมแม่งไม่มีปริญญาเลยนะ
ครับ ครับ ครับ
เป็นอาชีพที่ไร้ปริญญาแต่ทรงพลังมาก
ครับ
ผม เซียนพระไม่ได้วัดกันที่การศึกษา
ครับ
พี่จะจบด็อกเตอร์มาพี่เข้ามาวงการพระเท่ากับพี่เป็นเด็กอนุบาลเพิ่งเริ่มหัดเดินนะพี่
ใช่ใช่ใช่
ผมอยู่วงการนี้มานานถ้าพี่จะเถียงผมถ้าพี่เป็นวิศวะ
ครับ
ผมจะไปเถียงเรื่องวิศวะกับพี่เนี่ย
สู้ไม่ได้
ผมก็ไม่มีความรู้แต่พี่เป็นวิศวะพี่จะมาเถียงเรื่องพระกับผมเนี่ยพี่ก็สู้ผมไม่ได้เพราะผมความรู้ความสามารถความชำนาญของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ ครับ
พี่นึกออกไหมเหมือนกัน
อืมปัจจุบันนี้มีอะไรที่พี่อ้วนอยากทำยังไม่ได้ทำแล้วคิดจะทำ
ผมชีวิตผมนะฮะอยากทำ
ตอนนี้เลยเอาอนาคตที่คิดจะทำต่อไป
ก็จริงๆแล้วพี่โทนกับผมเนี่ยมีโปรเจกต์กับทีมบริษัทพระเครื่องเมืองไทยเนี่ย
ครับ
มีโปรเจกต์ใหญ่
ครับ
อยู่โปรเจกต์หนึ่งจะเปิดตัวในเดือนตุลานี้
ครับ
ถ้าโปรเจกต์นี้สำเร็จทะลุผมก็อยาก จะเป็นเซียนพระที่เดินซื้อขายพระเช่าพระเก็บความฝันของผมไม่มีอะไรมากเลยนะพี่นะอยากจะ ทำยังไงก็ได้พี่ให้เงินมาทำงานให้เราเนี่ยอยู่เฉยๆ
อืม
ในวันที่เรายังมีเรี่ยวแรงเนี่ยพี่วันนี้เราสู้ไปเถอะเรายังมีกำลังวังชาเราสามารถมีเรี่ยวแรงมีกำลังใจมี
ครับ ครับ
คนรอบข้างที่ดี
ครับ
นะฮะมีความรู้ความสามารถความแม่นยำในตัวเรายังมีศักยภาพในทุกๆด้านเนี่ย
ครับ
แล้วมันหาเงินได้เนี่ยหาเงินไปก่อนจะไปโอ้ยวันนี้เหรอเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำโอ้ยอันนี้เหรอเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลุยอันนี้ไม่เอาพี่
ครับ ครับ
สู้เขาเรียกว่าสู้ชีวิตเนี่ยในวันที่เรายังมีเรี่ยวแรงมีพละกำลัง
ครับ
นะฮะมันสนุกกว่าตอน60 70แล้วกูมาฮึดสู้ตอนปลายความสนุกมันไม่มันแน่
ครับ
บางคนอาจจะ ช่วงระยะเวลาในช่วงชีวิตคนคนหนึ่งอ่ะ
ครับ
กูอาจจะรับข้าราชการทำงานจนเกษียณ60กูเพิ่งมาเล่นพระ
ครับ
ปลดเกษียณแล้วกูจะมาเป็นเซียนพระ พี่มันอาจจะไม่ได้สวยหรูมันไม่ได้สนุกเหมือนที่พี่คิดนะ
ครับครับ
แต่วันนี้ผมอายุยังน้อยผมสามารถ ลองผิดลองถูกได้
ครับ
ผิดพลาดได้ทำอะไรก็ได้คือ เข้าใจสัจธรรมเข้าใจชีวิตเข้าใจอาชีพเรามากขึ้น ในช่วงระยะเวลาที่อายุน้อยเนี่ย
ครับ
มันย่อมสวยงามกว่า ไปตอนแก่แล้วปงโหรู้อย่างนี้กูน่าจะทำตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
รู้อย่างนั้นกูน่าจะทำตั้งแต่ตอนนี้ พี่นึกออกไหมความสนุกมันแตกต่างกันวันนี้เราได้
ครับ
ทำงานไปด้วยไปเที่ยวไปด้วย
ครับ
เราได้ ดื่มด่ำกับชีวิตในช่วงเวลานี้ไปด้วยเราได้ลุยได้สู้ชีวิตในช่วงเวลาที่เรายังมีไหวเฮ้ยวันนี้กูโดนพระเก๊องค์หนึ่งตอนนี้100,000 กลับไปโดนพระเก๊องค์หนึ่งตอนอายุ70ความรู้สึกอารมณ์มันยัง
ครับ ครับ
อาจจะแตกต่างกันถ้าโหกู 70แล้วกูเสียเงินไปตั้ง100,000 แต่เอ้ยวันนี้แม่ง100,000ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเร่ง
ครับ อืม ยังมีเวลาอีกนาน
เอาองค์อื่นมาโป๊องค์นี้องค์นี้โป๊องค์นั้นเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวกูได้คืนทุนละนักรบย่อมมีบาดแผล
ครับ ครับ
แต่เราจะไปโอ้โหพี่ไปบาดเจ็บตอน65 70จะไปสายตาก็ไม่ไหวแล้วความจำก็ไม่ดีแล้ว
ครับ ครับ
นะครับผิดถูกเล่นผิดทางมามันก็กลับลำไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยพี่ในช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่
ครับ
คุณยังกลับลำทัน
ครับ
เฮ้ยกูศึกษามาถูกทางหรือเปล่าวะไอ้ที่เล่นกันทำไมมันแท้เฉพาะกลุ่มวะทำไมกูเอาพระที่กลุ่มนี้บอกแท้ไปให้
ครับ เออ
กลุ่มมาตรฐานดูทำไมเขาถึงบอกว่าเอ้ยมันไม่แท้วะแล้วคุณก็จะมานั่งโจมตีเอ้ยมันแท้แต่คุณนะดิ
เออ อืมอืมครับ
ทำไมเนี่ยแพ้แต่เซียนเพราะไม่ใช่เซียนเราแม่งไปเก๊หมด
นี่ปัญหาใหญ่เลยปัญหาใหญ่
ครับผมจะบอกให้พี่ แท้เก๊เนี่ยพี่พระแท้มันต้องขายได้
ครับ
พี่เป็นชาวบ้านเลย พี่ได้พระมาเนี่ย ถ้าพระมันแท้พี่เอาไปขายเซียนเขาซื้อพี่พระพี่แท้ไหม
ครับ แท้ที่ฮะ
แต่ถ้าพี่คิดว่าพระพี่แท้
ครับ
พี่เอาไปขายเซียนเซียนบอกพี่อย่างนี้ผมไม่เล่นแบบนี้ผมไม่ชอบ
อืม
พี่จะไปด่าเซียนว่ามึงเล่นเฉพาะแท้ของมึงหรือพี่จะย้อนกลับมาดูตัวเองว่าเฮ้ยถ้าพระกูแท้ทำไมเขาไม่ซื้อวะ
ใช่ฮะ
พี่จะเลือกอันไหน
อืม
ถ้าพี่จะเลือกอยู่ในกะลาพี่ก็มันแรงถ้าพี่เลือกจะ ถ้าพี่เลือกจะอยู่ในจุดของพี่
อยู่ใน safe zone แล้วกัน
อยู่ใน safe zone ของพี่แล้วกันนะฮะพี่ก็ไปด่าคนที่เขาเล่นพระแท้ไปแต่ถ้าพี่ฉุกคิดเฮ้ยวิเคราะห์ว่าเฮ้ยถ้าแท้เนี่ยกูต้องขายได้
ครับ ครับ
แท้เนี่ยมึงต้องซื้อ100,000พระขายได้100,000พี่ 95,000 ผมก็ซื้อ 99,000 ผมยังซื้อเลยถ้าผมซื้อรู้ว่าซื้อมา 99,000 แล้วขายได้100,000กำไร1,000แค่หยิบ
แป๊บเดียวถึง
มือขวาผ่านมือซ้ายได้แล้ว1,000ผมก็ขายผมก็เอาแต่ทำไมเอ๊ะ
ครับ
พระกูแท้แต่ทำไม
ไม่มีใครเอาวะ
ไม่มีใครเอาวะ เฮ้ยทำไมพี่จะเลือกด่าเซียน
ครับ
ว่าพวกมึงเล่นเฉพาะกลุ่มหรือพี่จะมา คิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยตนเองว่าเพราะเหตุใดและเราตั้งหลักใหม่มันยังทัน นะฮะอันนี้ก็ฝากไว้
ตรงนี้ดี ขอเสริมตรงนี้นึง
ครับ
พี่อ้วนกำลังสื่อถึงว่าแบงค์แท้ไปเซเว่นไหนร้านข้าวไหนเขาก็รับแต่ถ้าแบงค์เก๊
ครับ ใช่ถูกต้อง ครับ
ไปจ่ายแล้วเขาบอกแบงค์ปลอมคุณจะด่าร้านค้าหรือจะตัวเองกลับมาด้วยแบงค์ถูกไหม
ครับ ถูกต้อง
ตรงนี้ดีตรงนี้ดีนะครับแล้วก็ที่พี่อ้วนสอนเรื่องเมื่อกี้ผมขอขยายต่อเพราะว่าเรื่องดีๆเนี่ยต้องเอามาย้ำก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชมจะข้ามไป พี่อ้วนบอกว่าขณะนี้ยังมีเรี่ยวมีแรง
ครับ
ปัจจุบันขณะยังมีความสุขยังมีแรงยังมีความสามารถที่ทำเนี่ยทำไปก่อน
ใช่
ไม่ใช่มาตั้ง mindset ว่าเดี๋ยวแก่เราค่อยทำแก่เราค่อยเที่ยวแก่เราค่อยลุย เพราะตรงนี้พี่อ้วนพูดมาเนี่ยมันสอนผมด้วย วันนี้ผมทำรายการเที่ยวรอบโลกกับ โอ๊ควีไอพี
ครับ
พี่อ้วนผมปีนี้ผม 45ผมไปเที่ยวหิมะ
โอ้ ครับ
ขึ้นไปเฮ้ยกูเก๋ากูกลับเรียบร้อยเป็นลมอยู่ข้างบนเลยพี่ต้องเอาออกซิเจนมาใส่เพราะร่างเราไม่รู้ว่าเราแก่
นะ ใช่ พี่ ไม่ไหว ไม่ไหว
ผมบอกโอ้โหลุงนี้ทำไม30ปี10ปีแล้วกูไม่ไปเที่ยววะกูมาเที่ยวอะไรตอนนี้ไปจีนไปเดินเดี๋ยวล่าสุดเดี๋ยวจะไปยุโรปอีกวันที่19 นี้
ครับ ครับครับ
มีแต่ตารางเดินขึ้นเขาเลยบอกพี่อ้วนบอกถูกเลยว่าถ้าแก่แล้วอะเฮ้ยมันไม่ได้นะเว้ย
มันไม่สนุกหรอกจริง
หนึ่งถ้าคุณจะมาเล่นพระตอน 70-80% นะความจำมันได้เหรอ 70 เนี่ยจำเบอร์แฟนยังไม่ได้แล้วเบอร์อะไรวันเกิดแฟนก็จำไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้นะ ครับ ถูกต้อง
แล้วจะมาจำตำหนิพระโอ้โหยาก
พี่ถ้าพี่เข้าใจสัจธรรมพี่คิดว่าโลกใบนี้ในชีวิตพี่
ครับ
ชีวิตทุกคนบนโลกใบนี้พี่คิดว่ามันมีเวลากี่วัน
ครับ ใช่
มันมีแค่3 วันเองนะ
ครับ
บนโลกใบนี้ชีวิตคนเรามนุษย์เนี่ยมี
ครับ
เวลา มีแค่3 วันเองนะพี่
ครับวันอะไรบ้างพี่
เมื่อวานผ่านมาแล้ว
ครับครับ
วันนี้ แต่อีกวันหนึ่งคือพรุ่งนี้จะมีจริงหรือเปล่าไม่รู้วันนี้เรากลับบ้านไปหลับพรุ่งนี้ไม่ตื่นแสดงว่าเราไม่ได้มีวันพรุ่งนี้แล้วจริงไม่จริงพี่
ครับ ครับ จริงจริง
ถูกต้องไหมมันมีแค่เมื่อวานเนี่ยผ่านมาแล้ว
ครับ ครับ
เราไปโอ้โหเมื่อวานนี้กูน่าจะไปกินตรงนู้นว่ากูน่าจะไปกินตรงนี้พี่ไปอะไรกับมันทำไมมันผ่านมาแล้ว
ครับ ใช่
พี่ย้อนกลับไปกินมันไม่ได้เอ้ยวันนี้มากูไปกินแม่งเลยเว้ยวันนี้กูได้กินแล้ว
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรพรุ่งนี้ตื่นมาเขาไปกินกลับบ้านไปหลับไม่ตื่น
ครับ
วันพรุ่งนี้ไม่มีจริงนะพี่นะ
ใช่
จริงไหมพี่ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องอยู่กับปัจจุบันขณะอยู่ใช้ชีวิตอย่างมีสติ
อันนี้ฮะคำสอนของพี่อ้วนอันนี้ลึกและคมนะครับผมเคยดูท่านววชิรเมธีท่านเทศท่านบอกว่าคุณโยม
ครับ
วันนี้คุณโยมนอนหลับไปคืนนี้
ครับ
พรุ่งนี้อาจจะเป็นชาติหน้า
ใช่
ชาติหน้าไปถึงมึงตายเลยแล้วไปเกิดใหม่ชาติหน้าเลย
ใช่ ใช่
นะครับจริงๆที่พี่อ้วนพูดเนี่ย วันนี้นะครับเป็นเรื่องชีวิตเป็นเรื่อง mindset และเป็นเรื่อง แรงบันดาลใจล้วนๆนะครับมันเป็นปรัชญาลึกๆพี่อ้วนจะพูดเรื่องพระเรื่องบาดแผลเรื่องจุกเรื่องเจ็บเรื่องไส้แตกเนี่ยแต่ทุกอย่างมันก็ทำให้เราต้องเรียนรู้เพิ่ม
หล่อหลอม
ต้องหาเสื้อเกราะ
ใช่ภูมิคุ้มกัน
ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่ากูโดนแล้วกูก็จะโดนอีกเพราะว่าผมจะเอาทฤษฎีหนึ่งที่พี่อ้วนสอนมาเนี่ยผมจะไปใช้นะครับพี่อ้วนบอกว่าตั้งแต่วันนั้นน่ะกูแม่งไม่กล้าซื้ออีกเลย
กลัว ใช่
หรือกูก็ไม่กล้าขายมั่วอีกเลย
อ่าใช่ต้องศึกษาก่อน
เห มือนกันฮะทุกวันนี้ผมก็ ไม่รู้เรื่องพระแต่ไปเดินตลาดเนี่ยเคยเห็นเขาไลฟ์สดนี่หว่า
อ่า
พอพี่อ้วนสอนมาเนี่ยกูไม่ดีกว่าถ้ายังไม่รู้อย่าดีกว่าคุณอาจจะซื้อมา50
ครับใช่
บาทแล้วหัวเราะแม่ค้าฮี่แต่ถ้ามันเก๊เสีย50 บาทฟรีเลย
ใช่ถูกต้อง
เสียฟรี50บาทใช่ไหมอย่าคิดว่าเราเก่งขนาดนั้น
ครับถูกต้อง ครับถูกต้องต้องรู้ก่อนต้องรู้ก่อน
ต้องรู้ก่อน พี่อ้วน ปัจจุบันนี้น้องๆโซเชียลนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ เรื่องราวของพระเครื่องพระบูชาเนี่ยเป็นที่นิยมมากในโลกโซเชียล
ครับ
คนที่ มีเงินน้อยมีเงินมากก็เข้ามาตามเซียนพี่ก็เป็นหนึ่งในเซียนพี่ก็ต้องเป็นแบบอย่างในเซียนนะแล้วผมบอกว่าพี่อ้วนเป็นคนที่สุภาพ ยกมือไหว้ทุกคนอ่อนน้อมถ่อมตัวพูดเพราะนะครับแล้วเวลาซื้อเนี่ยพี่ก็ไม่รังแกคนขายจนเกินไปผมตามมาจนเห็นพฤติกรรมนะครับ
ครับ ครับ อ่าอ่า
วันนี้พี่ ถ้าคนจะเข้ามาเล่นพระโดยเริ่มจากศูนย์เลยพี่ขอพื้นฐานขอวิธีคิดให้กับน้องๆที่ดูรายการหน่อยพี่
เล่นที่เรานับถือศรัทธา เพราะว่าถ้าเราเล่นพระที่เรานับถือศรัทธา
ครับ
คุณขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณเล่นพระว่าองค์เนี้ยซื้อเท่านี้กูจะต้องขายได้เท่านี้แล้วถ้าซื้อเท่านี้แล้วมันขายไม่ได้อย่างที่เราคิดหรือซื้อมาวันนี้เล่นพรุ่งนี้ไม่เล่น
ครับ
พี่เครียดแล้วโอ้โหเงินกูไปจมเงินกูไปกองแต่วันนี้เหรอผมไปเจอจองพระใหม่ๆไม่เอ่ยชื่อหลวงพ่อแล้วกัน
ครับ
จองพระใหม่ๆเฮ้ยกูนับถือศรัทธาเลยองค์นี้กูนับถือ
ครับ
ขายไม่ได้ไม่เป็นไรกูแขวน
ครับ
พี่จะมีความสุขกว่า
ครับ
ถูกต้องไหมพี่ดีกว่าโหองค์นี้กูต้องซื้อเท่านี้แล้วกูวาดฝันเลยนะว่าเดี๋ยวมันจะต้องเล่นกันเท่านู้น
ครับ
กูไปซื้อจองพระกับศูนย์พระใหม่เดี๋ยวศูนย์พระใหม่เขาจะต้องปั่นให้ราคาไปเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นแล้วกูจะต้องไปขายราคาเท่านู้นเท่านี้นั้น อันนั้นคุณวาดฝันคุณมโนเกินไปแต่ถ้าเกิดพี่ผมนับถือหลวงพ่ออูเนี่ย
ครับ ครับ
ผมเช่าเลย ผมนับถือครูบาอริยชาติผมซื้อทองคำสร้างกี่องค์ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ผมซื้อเพราะผมนับถือ
ครับ ครับ
เหรียญนี้500,000 ล้านหนึ่งผมนับถือขายไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะเรานับถือ
ครับ ครับ
นึกออกไหมพี่ ทีนี้ ผมจะแนะนำ3วิธีแล้วกัน
ครับ
วิธีที่1เลยเนี่ย
ครับ
คือเช่าพระที่เรานับถือศรัทธาจะพระเก่าพระใหม่พระอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ในราคาที่เราไหวไม่เดือดร้อนใครมันจะแพงจะถูกมันไม่รู้เพราะพระเครื่องมันอยู่ที่ราคาความพอใจวันนี้ผมซื้อมา1
ครับ
ล้าน
ครับ
คนอาจจะมองว่าแพงแต่พี่โอ๊คเฮ้ย1.5 ล้านเอามาเลยกูอยากได้มันไม่มีราคากลางอันนี้ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเช่า
ครับ
พระในเช่าพระที่เรานับถือศรัทธาก่อนอันดับหนึ่งนะครับอันดับสองเนี่ยผมจะแนะนำพระ พระที่ดี
ครับ
ไม่แพงมีต้องเยอะแยะ
ครับ
ถ้าเราศรัทธานะเราไม่ได้คุยค่านิยมว่ากูจะต้องซื้อและขายนะ
ครับ ครับ
ผมจะแนะนำให้ว่าพระที่คุณน่าใช้เลยเนี่ยนะครับไม่แพงและพุทธคุณดีนะผมจะบอกเสมอ หนึ่งเนี่ยเหรียญพระแก้วมรกต2475ฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบ150ปี
ครับ
พี่พระโคตรดีเลยเกจิคณาจารย์ในยุคนั้นน่ะ2475ที่มีชีวิตอยู่มาหมดเลย
ครับ
โอ้โหเกจิดังๆเอาเป็นว่าถ้าเอาลายนามเกจิดังๆที่มาพุทธาภิเษกเหรียญนั้นนะแล้วคุณเอาวัตถุมงคลยอดนิยมของแต่ละหลวงพ่ออย่างละ1องค์พอนะ
ครับ ครับ
สมมติพระ50องค์เนี่ยคุณเอาวัตถุมงคลยอดนิยม1รุ่นต่อ1องค์อย่างละองค์อย่างละองค์มา50องค์เนี่ย
ครับ ครับ
เงิน100 ล้านพี่ก็ซื้อไม่หมด แต่คุณคิดดูว่าเกจิเหล่านั้นน่ะมาเสกเหรียญพระแก้วมรกต
รวมกันมาเลย
รวมกันมาเลยแล้วเหรียญทองแดงเนี่ยเหรียญหนึ่งหลักพันกลางสวยๆ 4-5 พัน
ครับ
อัปปาก้า 5-6 7 พัน 10,000เนื้อเงินอาจจะหลายๆหมื่นหรือเนื้อทองคำก็อาจจะ 3-4-5 แสนเป็นราคาที่จับต้องได้
ยังเป็นราคาที่จับต้องได้อยู่ยังไม่กระโดด
ใช่อันนี้คือในแง่พุทธคุณพระดี
ครับ
2 25พุทธศตวรรษ
ครับ
พิธีฉลอง ครบกึ่งพุทธกาลครึ่งพุทธกาลนะฮะ 2,000 ปี
ครับ
2500 เนี่ย
ที่เป็นองค์ยาวๆอะเหรอ
ใช่หลักร้อยเองเนื้อดิน 300พี่ก็ซื้อได้500พี่ก็ซื้อได้
ครับ ครับ
อันนี้คือพระดี
ครับ
ราคาถูกที่
ครับ
เพื่อนๆน้องๆเนี่ย ผมสามารถแนะนำเพื่อนๆน้องๆได้ว่าเฮ้ยพี่ไม่จำเป็นต้องไปซื้อพระแบบ10 ล้าน20 ล้านแบบพวกผม
ครับ
ถ้าพี่อยากจะพึ่งพุทธคุณนี่ไง พระแก้วมรกต2475 25พุทธศตวรรษเนื้อชินเนี่ยองค์หนึ่งบล็อกธรรมดาหลักร้อยก็มีพันกว่าบาท 2,000 ก็มี
ครับ
ถ้าพิมพ์แพงๆเนื้อ เงินเนื้อทองคำเนื้อนาคอันนั้นก็หลายๆล้านก็อีกเรื่องนึง
ครับ
อีกหนึ่งหลวงพ่อก็คือวัดปราสาทบุญญาวาส ปี 2506เนี่ยพระยังหลักร้อยหลักพันบางพิมพ์หลักร้อยยังมีอยู่
ครับ ครับ
บางพิมพ์แพงก็เป็นหมื่นก็มีอยู่
ครับ
หลักแสนก็ยังมีถ้าสวยๆ
ครับ
เนี่ยเป็นพระดีที่น่าใช้หมดเลยแล้วก็ยังมีอีกหลายๆหลวงพ่อ
ครับ
ผมเป็นหนึ่งคน ที่ผมนับถือศรัทธาพระเกจิคณาจารย์ที่เก่ง
ครับ
แต่ถ้าองค์ไหนเก่งด้วยแล้วแพงด้วยก็อีกเรื่องนึง
ครับ
มัน เขาเรียกว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้
ครับ
บางทีพี่จะเห็นเปิดเซฟมาเอ้ยทำไมพี่รู้จักหลวงพ่อองค์นั้นด้วยวะพระองค์นี้เล่นกันไม่กี่พันเองทำไมพี่เก็บวะคือ
อืม ครับ
ผมนับถือผมชอบพระที่เก่ง
ครับ
ส่วนถ้าเก่งด้วยแล้วแพงด้วยอีกเรื่องนึง
อืม
อย่างปู่เอี่ยมเนี่ยผมนับถือศรัทธาด้วยแต่พระท่านก็องค์เป็น10 ล้าน
ครับ
อะไรเงี้ยพี่อันนี้ท่านเก่งท่านศักดิ์สิทธิ์แล้วท่านก็แพงอันนั้นอีกเรื่องนึง
ครับ
ถ้าใครไม่ไหวก็รุ่นใหม่ๆก็มี100 ปี
ครับ
หลวงพ่อทองสุขหลวงพ่ออะไรที่ใช้แทนกันได้ก็ใช้กันไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ประมาณนี้
อันนี้สำหรับน้องใหม่ในวงการนะครับ
น้องใหม่ เนี่ยอย่างเงี้ยพี่แนะนำก็คือพระน่าใช้พระน่าเก็บไม่แพงพุทธพระแท้
ครับ
พุทธพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้าน
ครับ
แล้วก็แนะนำ การที่จะเข้ามาสะสม mindset ความคิดต่างๆ
แล้วอันนี้ถ้าเป็นคำถามผมถามแทนท่านผู้ชมแล้วกัน ถ้าเขาดูไลฟ์สดของพี่อ้วน
ครับ
ดูไลฟ์สดของพี่บอยดูไลฟ์สดของเซียนต่างๆแล้ว มีประมูลพระแล้วเขาชอบ
ครับ ครับ
สมมติองค์นี้จบที่ 30,000 40,000 สมมติเพื่อนๆเขาจบไปแล้วเนี่ย เขาสามารถเก็บองค์นี้ไว้เนี่ยอีกสัก 4-5 ปีเนี่ยคิดว่ามันจะขึ้นราคาไหม
ครับ คืออย่างนี้พี่
พระที่เอาสักว่าพระที่ซื้อจากเซียนดีกว่ามันจะขึ้นราคาไหม
ผมมันกะเกณฑ์ไม่ได้พี่ผมต้องบอกอย่างนี้พระเครื่องไม่มีราคากลางมันอยู่ที่ความพอใจบางทีพระองค์เนี้ยเล่นกัน 20,000แต่เวลาไลฟ์สดเนี่ยพี่ก็อยากได้นี่ก็อยากได้นี่ก็อยากได้โอ้โหแข่งกันจนจบ 25,000มันก็มีมันเลยกะเกณฑ์ไม่ได้แต่หลายๆองค์บางที
ครับ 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 อืม
เช่ามา โอเค บางองค์เช่ามานะครับพี่ราคาอาจจะเก็บไว้ต้องปีหนึ่งกว่าจะขึ้นเก็บไว้ 2 ปีกว่าจะขึ้นมันก็มีถ้าเรานำเงินที่เราไม่ได้เดือดร้อน
ครับ อ่า ครับ เงินเย็น
เงินเย็นมาเช่าเนี่ยผมว่าพระ
ไม่มีปัญหา
อนาคตสดใสและไม่มีขาดทุนแน่นอน
ครับเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ย ผมเชื่อมีเพื่อนๆหลายคนนะครับได้ให้ความเห็นว่าอยากจะเช่าพระแท้
ครับ
แต่จะไปเช่าตามตลาดหรือตามคนที่ไม่ได้เล่นโซเชียลเนี่ย
ครับ
ก็ไม่มีอะไรการันตีขายคืนไม่รู้จะขายใคร
ครับ ครับ
สมมติไปเช่าพระกับพี่อ้วนเนี่ย
ครับ
องค์นี้โอเคราคามันตันอยู่ 20,000 แหละรู้ว่าซื้อมาแล้วตัน
ครับ ครับ
แต่เพื่อเอามานอนส่องทุกวันไง
ครับพี่
ส่องพลิกไปพลิกมาเวลาเจอตลาดนัดอ้าวเหมือนบ้านกูได้มีลุ้นอะไรเงี้ย
เนี่ย ครับอันนี้ก็คือ mindset อีกหนึ่งความคิดสมัยก่อนผมจะแนะนำให้พี่ผมจะเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนย้อนกลับไปที่ผมบอกว่าพี่กว่าจะดูพระเป็นองค์หนึ่งใช้เวลาเป็นเดือน
ครับ
เราโหพี่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆ เขาจะหยิบพระให้ดูอยู่ๆจะหยิบพระแท้ออกมาให้ศึกษาไม่มีบางทีผมต้องไปซื้อเขามา
ครับ
ลุงอันเนี้ยเท่าไหร่ครับ
อ่า
สมัยก่อนเนี่ยเอ็งเอาไปเนี่ยราคาเท่าเนี้ย ลุงแล้วผมจะดูยังไงอ่ะมึงก็ดูอย่างเงี้ยมึงอยากรู้มึงก็ซื้อไปดูดิ
<laughs> มึงก็ดูอย่างเงี้ย
พี่นึกออกป่ะ มึงอยากรู้มึงก็ซื้อไปดูดิบางทีเขาไม่สอนอ่ะมึงต้องซื้อมาดูเอาองค์จริงผมจะบอกว่าพระเครื่องเนี่ยสำคัญที่สุดคือคุณมีทฤษฎีและดู YouTube ดูคลิปดูต่างๆและสำคัญที่สุดเลยต้องดูองค์จริง
เออ ครับ ครับ ครับ
คุณต้องเห็นองค์จริงก่อนว่าขนาดไหนบางทีดูในรูปโอ้โหองค์นี้ใช่เลยแต่พอองค์จริงแม่งเล็กกว่ากันหน่อยนึง
ครับ เออนั่นแหละนี่แหละประเด็นนี่แหละคำถามเลย
นึกออกไหมพี่ นั่นแหละคืออย่างนี้พี่สำคัญที่สุดพอพี่ได้ทฤษฎีแล้วพี่ search อากูดูคนที่ไว้ใจได้นะ
ครับ ครับ
ที่มีมาตรฐานเนี่ยพี่โทนพี่บอยใครต่อใครที่เขามาตรฐานเนี่ย
ครับ ครับ
คุณดูได้เลยนะครับพอคุณดูเสร็จแล้วคุณสำคัญที่สุดต้องเห็นองค์จริงอ๋อองค์จริงมันเป็นอย่างนี้เว้ย กูดูแต่รูปบางทีสมัยก่อนดูแต่นิตยสารพระ ก็จะเห็นหน้ากับเห็นหลังแต่พอเราส่ององค์จริงเราพลิกตะแคงเหลี่ยมมุม45องศา360องศาอ๋อโอ้โหเฮ้ยตรงนี้ในรูปแม่งมองไม่เห็นนี่หว่าแต่องค์จริงมีเส้นตรงนี้ไว้ดูตรงนู้นอ๋อเซียนมันดูกันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่หว่านี่แหละครับพี่สำคัญที่สุดต้องดูองค์จริง
ครับ เออ ครับ ตรงนี้พี่อ้วนมีประโยชน์มากๆมีประโยชน์มากๆจริงๆเพราะว่าประสบการณ์ตรงเลยผมเนี่ยแคปรูปพระเก็บไปเต็มมือถือเลยเพื่อนๆครับพระที่ผ่านจอมือถือกับพระในตลาดนัดอ่ะเฮ้ยมันคนละสี
ครับ ครับ ใช่
ในจอมือถือมันจะขับออกมาเยอะกว่า
ครับใช่ครับแสง
แสงขับเยอะความเข้มแต่พอไปเจอเราอาจจะเจอแท้ก็ได้ไอ้เหี้ยไม่เหมือนกูไม่ซื้อหรอก50
ครับ
บาท
อ่า
บางทีพลาดเลยนะอาจจะแท้ก็ได้อะไรเงี้ยถึงบอกว่าต้องมีองค์จริง
ครับครับใช่ฮะ ต้องมีองค์จริงต้องเคยเห็นองค์จริง
ที่มันบอกก็กลับมาที่ว่า ซื้อกับเซียนไปก็ไม่ต้องห่วงคุณใครจะว่าคุณเก๊มันเอามาขายคืนเซียนเขาว่าคุณเก๊เขารับเซียนรับซื้อคืน
ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับพี่
แล้วเอาไปนั่งส่องตัวจะเป็นแล้วไปเทียบตามตลาดไปจับฟุก
ครับ คืออย่างนี้พี่โอครับผมจะบอกอย่างนี้สมมุติว่าพี่อยากจะดูหลวงปู่โต๊ะเป็น
ครับ
พี่โหยแมงกูร้อนวิชาแล้วกูดูคลิปมาเต็มกราฟเลย
ครับ
กูอยากจะซื้อองค์จริงแล้ว
ครับ
ถ้าวันนี้พี่ซื้อ 100,000พี่ได้2องค์จริงแล้วฟึบฟึบฟึบโอ้โหแต่พระท้องตลาด
ครับ อ่าฮะ
85,000 90,000 ก็มีแต่กูยอมซื้อ100,000เพื่อเอามาศึกษาองค์จริง
ครับ อ่า
อ่ะผมขายขาดทุนไปเลยผมขายขาดทุนเลยคุณซื้อเท่าไหร่
ครับ
85,000ใช่ไหมอ่ะผมขายคุณขาดทุน 15,000 แต่การที่คุณขาดทุน
อ่า
15,000เนี่ยคุณสามารถไปซื้อด้วยตัวเองได้ในราคาองค์ละ
ใช่
80,000 ได้อีก10องค์
ใช่
เท่ากับว่าคุณมีช่องว่าง 20,000 10 องค์ 200,000 อันนี้มัน mindset
ครับ
คุณอาจจะมองว่ากูขาดทุน 15,000 แต่ผมไม่ได้มองงั้นผมมองว่ากูได้ความรู้กูสามารถไปซื้อได้อีก10องค์ในราคา
อืม ครับ อืม
80,000แล้วกูมาขายได้100,000ได้กำไรองค์ละ
ครับ ครับ
20,000 อีก10องค์แล้วในชีวิตนี้คุณคิดว่าคุณจะได้พระหลวงปู่โตแค่10องค์เหรอพี่
ครับ ใช่
ได้อีกเป็น10เป็น100เพราะคุณมีความรู้แล้วนึกออกไหม
จริงๆอย่างที่พี่อ้วนบอกอะสมมติผมซื้อพี่อ้วนมา100,000
เห็นไหม mindset ครับ
แต่พี่อ้วนรับซื้อคืน 85,000 สมมตินะสมมติ
สมมติ
ผมมาส่องแม่ง3 เดือน
ครับ
แม่นแล้วเฮ้ยพี่อ้วนขายคืน 85,000 ผมขาดทุนเลย 15,000 แต่ขอโทษนะตลาดนัดแถวบ้าน
ครับ ใช่มีลุงคนนี้มี
ไปเดินเฮ้ยเชี่ยเท่าไหร่ป้าก็ทั้งหมดเนี่ย100
อ่า
ป้าผมเอา3 องค์200ได้ไหม <laughs> มีต่อมีต่ออีก
อ่าใช่ใช่
แล้วก็โอ้โหพี่อ้วนเนี่ยผมได้มา 3 องค์รอพี่เต็มๆเลยคราวนี้
พี่มาขายผมเลย ครับมาเลยพี่โอ๊คมีมาขายผมอ่ะผมซื้อพี่ 80,000พี่อ้วนอย่างเงี้ยผมซื้อพี่100,000
ถึงบอกว่า อ่า อ่า ครับ
พี่ซื้อเท่าไหร่ถ้าเป็นลูกค้าหลังไมค์นะไม่ได้แบบประมูลไลฟ์สดเพราะว่าประมูลไลฟ์สดเนี่ยเรามีกฎกติกาชัดเจนเปลี่ยน
อืม ครับครับครับ ครับ
trade turn ขายคืนเท่าไหร่แต่ถ้าซื้อหลังไมค์กันพี่อ้วนอย่างเงี้ยเบื่อพี่ซื้อเท่าไหร่
ครับ เออ
พี่มาเลยบางองค์พี่ถือปีหนึ่งถือพระองค์นี้ครบปีหนึ่งมาขายคืนผมได้เท่าเดิมไม่หักเปอร์เซ็นต์เพราะผมกล้าการันตีเพราะว่าหนึ่งเนี่ยผมต้องวิเคราะห์แล้วว่าพระองค์นี้อีก1ปีแพงแน่นอน
ครับ ครับ ครับ
วันนี้ผมขายพี่โอ๊คไป100,000ปีหน้าอาจจะขายได้ 120,000ซื้อคืนพี่โอ๊ค100,000
ครับ
100,000 115,000ขายตัดนักเล่น
ครับ
ได้กำไรอีกหน่อยหนึ่งผมกู้เงินพี่มา100,000 1ปีไม่เสียดอกเบี้ย
ครับ
ถ้าพระองค์นั้นล้านหนึ่งอะผมซื้อพระพี่ล้านหนึ่งพี่ถือไว้1ปีพี่มาขายคืนผมเท่าเดิม
อืม ครับ
พี่อาจจะมองว่าเฮ้ยกูเอาเงินล้านหนึ่งไปฝากแบงก์ดอกเบี้ยไม่เกินไม่กี่พันปีหนึ่งใช่ไหมอ่ะแต่กูถือพระไว้1ปีกูศึกษาและนู่นนี่นั่นเกิดวันหนึ่งวันอยู่ดีๆวันดีคืนดีเพื่อนพี่โอ๊คมาเฮ้ยกูอยากได้มึงเอาเท่าไหร่วะเฮ้ยกูซื้อล้านหนึ่งอ่ะมึงเอาไปล้านหนึ่งแล้วกันกูขายให้อ่ะพี่โอ๊คได้กำไร
อ่า ครับ อืม เออ เออ ครับ
100,000ไม่ต้องมาขายคืนไอ้อ้วน
ครับ
แต่ถ้าเกิดสมมติความเสี่ยงเฮ้ยปีหนึ่งแม่งกูขายใครไม่ได้อ่ะอ้วนซื้อคืนล้านหนึ่ง
ขายคืนอืม
เท่านั้นเองแต่พี่อย่าลืม1ปีพี่มีทางพี่ไม่มีทางที่พี่จะไม่เป็นพระองค์นี้หรอกเพราะพี่ส่องทุกวัน
ครับ ส่องทุกวัน
กูเป็นแล้วคราวนี้มาดิ700,000 800,000กูเจอกูก็ซื้อ
สิ่งที่ได้มากกว่าซื้อมา1 ล้านแล้วเพื่อนซื้อต่อ100,000เนี่ยคือมึงมีวิชาเนี่ยติดตัว
ถูกต้องพี่
แล้วคุณไปเดินฟุกๆที่ไหนก็ได้
ใช่
จริงๆนะครับแรงบันดาลใจผมเนี่ยผมบอกวันหนึ่งถ้ากูเป็นเหมือนพี่อ้วนนะ
ครับ
ผมเป็นคนชอบเดินตลาดวินเทจ
ครับ
แล้วพอไปเดินแม่งมีแบบกูไม่รู้เหี้ยเลยใช่ไหมแล้วมันเสียดายแบบเหี้ยดูคลิป
ครับเสียได้โอกาส
พี่อ้วนแม่งเดินไอ้นี่อะไรอ่ะท่านผู้ชมครับได้ท่านผู้ชมครับบอกแม่งโคตรอิจฉาเลยว่ะ
โอ้ นะพี่
แล้วมันสนุกนะมันมีความสุขนะ
มันสนุกมันตื่นเต้นมันมีความสุขแล้วอย่างบางทีเนี่ยพี่คนขายวินเทจอ่ะ
ครับ
พี่ไปได้พระมาพี่ก็ไม่รู้ว่าพระเนี่ยคือพระอะไร
ครับ
บางทีเฮ้ยโอ้โหแต่ถ้าของเก่าของวินเทจกูแม่นเลยองค์นี้ราคาเท่านี้นี่เนี่ยแล้วผมเป็นคนหนึ่งถ้าเกิดใครรู้จักผมนะ ผมจะคำนวณว่าผมเฉลี่ย
ครับ
วันนี้ผมซื้อไป5 ล้าน
ครับ
ผมขายได้5 ล้าน 5ผมได้ 10% เนี่ยผมพอแล้ว
ครับ
ถูกต้องไหมพี่ไอองค์ซื้อล้านหนึ่งอาจจะขายได้800,000ไอองค์ซื้อ500,000อาจจะขายได้ล้านหนึ่งมันเฉลี่ยกันไปแต่ว่ากองเนี้ย5
ครับ
ล้านเนี่ยกูขายได้5 ล้าน 5
ครับสวัสดีครับหากท่านใดสนใจเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนรายการ โอ๊ค วีไอพี ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มสินค้าแบรนด์ต่างๆได้หมดเลยทุกชนิดนะครับยกเว้นเว็บพนันไม่รับนะครับท่านสามารถเอาสินค้ามาวางโปรโมทในรายการผมได้เลยนะครับติดต่อทาง ID Line นี้ได้เลยขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนรายการ โอ๊ค วีไอพี นะครับ